สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับดวงโชคลาภรวยนะครับนะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะได้ไพ่พระขึ้นมาเนี่ยเขาก็พูดถึงในเรื่องของอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในเรื่องของวัดที่ว่าเป็นวัด ดังนะวัดโบราณนะครับนะมักนำโชคนำลาภมาให้นะครับเขาบอกว่า แต่มันไม่ใช่วัดใกล้ๆตัวคุณนะครับอาจจะต้องเดินทางไปนู่นนี่นั่นนะครับหรือบางคนบอกแหมเดินทางไปนะเปลืองน้ำมันนะอาจารย์นะดูตามสื่อได้ไหมก็ดูตามสื่อได้นะครับก็ดูเอานะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยควรจะซื้อล็อตเตอรี่กับผู้หญิงนะขาวท้วมนะครับนะที่อายุมากกว่าคุณนะครับก็มักนำโชคนำลาภมาให้นะสำหรับคนที่อยากหาเงินหาทองบอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนที่เหมาะสมนะสำหรับชาวราศีสิงห์จะสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองนะครับนะเขาบอกว่าทำอะไรทำด้วยใจเย็นๆนะ ทำคนเดียวเนี่ยเหมาะกว่านะทำหลายๆคนเนี่ยนะมักมีปัญหานะอาจจะเรียกว่าตอนเริ่มอาจจะดีนะครับนะตอนหลังอาจจะแย่งชิงในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินทองได้นะครับพึงระวังนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ